คราวนี้เราจะมาดูการบอกลำดับที่ในภาษาอังกฤษนะคะ มาเริ่ม เวลาเขียนในตัวตัวนี้วันที่เลขหนึ่งแล้วยกกำลัง st ไอ st ตัวนี้ย่อมาจากคำว่า first สองตัวสุดท้ายของคำว่า first นะ แล้วเอาไปใส่ในวันที่ แต่เมื่อกี้ครูอธิบายคำว่า first ไม่ใช่ครั้งแรกเป็นลำดับแรกลำดับที่หนึ่งทุกครั้งนะคะ ใช้กับอย่างอื่นได้ไม่จำเป็นต้องวันที่นะ เช่น first love รักครั้งแรก อย่างเงี้ย first person อย่างเงี้ย F เดี๋ยว หยุดซ่อนเนี่ยปากกาครูหายอ่ะ first จ้าไปแล้ว first มา first อะไรอีกลูก first person เออ เมื่อเช้านี้ออนไลน์ first person in class online English class online English เออ เป็นคนแรกเข้ามาเป็นคนแรกเลยอย่างเงี้ย first คือลำดับที่หนึ่ง เวลาเขียนวันที่ก็คือ st ต่อไปค่ะ second ลำดับที่สอง second เวลาเขียนวันที่ก็สองแล้วก็ nd nd มาจากคำว่าอะไรลูกมาจาก second นั่นเอง nd สุดท้าย อันนี้คำนี้ third ค่ะ third ลำดับที่สามก็ rd คราวนี้ลำดับที่สี่ลงไปเรื่อยๆ จนถึงยี่สิบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย เปลี่ยนนิดหน่อยเองนะคะ เช่น four เติม th เติมเลย อันนี้เติมเลย แต่ fifth จาก fifth five จาก five ก็จะเปลี่ยนเป็น fifth ตัวนี้ six ไม่เปลี่ยนค่ะ seven ไม่เปลี่ยน eight ไม่เปลี่ยน nine เปลี่ยนค่ะ ดูนะคะ nine จะไม่มีตัว e จะเติม th เลยนะ หนูต้องดูเป็นตัวตัวไปนะลูก ten ไม่เปลี่ยนเติม th twelve twelve เปลี่ยนค่ะ twelve ภาษาอังกฤษเขียนอย่างนี้ ถ้าเป็น twelve ก็เปลี่ยนเอาตัวนี้ออก fe ออกเป็นตัว f แล้วเติม th เห็นไหมอ่า thirteen ไม่เปลี่ยนค่ะ fourteen fifteen ไม่เปลี่ยนค่ะ sixteen เอ่อ seventeen eighteen nineteen ไม่เปลี่ยน คราวนี้คุณครูขาและเราจะเขียนวันที่ยี่สิบเอ็ดยังไงคะคุณครูยี่สิบเอ็ดภาษาอังกฤษเรียกว่ายี่สิบเอ็ดภาษาอังกฤษก็คือ twenty twenty first ใช่ไหม ก็จะเขียน S T ข้างบนเหมือนกันค่ะ ใช่ไหมยี่สิบสองค่ะ ภาษาอังกฤษก็คือ twenty second ลายมือครูก็สวยๆ เดี๋ยวลบก่อนลูก twenty second เพราะฉะนั้น ยี่สิบสอง วันที่เราก็จะเอาตัว N D ขึ้นข้างบน ถูกไหมเออ ยี่สิบสาม เหมือนกันค่ะลูก ยี่สิบสาม twenty third R D ค่ะ นอกนั้น ยี่สิบสี่ ก็มาเหมือนตัวนี้เลยค่ะ ยี่สิบสี่ ก็ T H T H ไปเรื่อยๆ จนถึง สามสิบเอ็ด เดือนหนึ่งมัน สามสิบเอ็ด วันเนาะไม่เกินนี้ สามสิบเอ็ด ก็จะเป็นภาษาอังกฤษก็คือ thirty first ก็จะเป็น S T อ่ะเนี่ยคือหลักเขียน แล้วตัวนี้ก็จะเป็นการเขียนวันที่ตัวอย่างลำดับที่จะมี T H เห็นไหมลูกตัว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 อย่าง and ก็จะเป็น สาม และ R D ห้า ก็จะเป็น T H เจ็ด T H อย่างเงี้ย สี่ T H ส่วน สอง ก็จะเป็น N D อย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้คือลำดับที่ในภาษาอังกฤษเนาะนักเรียน เบื่อหรือยังลูกเบื่อยัง ไม่เบื่อนะอ่ามีคนเข้ามาอยู่ไอ้ลูกเข้ามา เข้ามาทำไมลูกครูจะไปแล้วเนี่ย <laughs> เขียนชื่อนะลูกนะ เขียนชื่อชั้นเลขที่ครูจะแคปลงทั้งหมดเลยครูจะแคปลงทั้งหมดเลย ที่เรามาเรียนวันนี้นะคะ มีอะไรจะถามไหมคะ มีอะไรสงสัยไหมลูก มีอะไรสงสัยไหมอืมเราเจอกันอีกวันจันทร์ วันไหนมามอบใบงานฮะครูลงลายให้ดูอยู่